คำถามประกันสังคมจากทางบ้านนะครับ อยากได้บำนาญชราภาพนะครับ และอยากต่อมาตรา สามสิบเก้า จะได้ใช้สิทธิ์รักษาได้ด้วยจะทำได้หรือเปล่าคลิปนี้มีคำตอบกันครับ อันนี้คือคำถามขออ่านนิดนึงนะครับ มีเพื่อนใช้สิทธิ์ประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม ที่โรงพยาบาลจุฬาทำประกันสังคมยุคแรกเลยนะครับ เลือกนบจุฬาได้นะครับ รักษาโรคเรื้อรังจะเกษียณสิ้นปีนี้อยากได้บำนาญจากมาตรา สามสิบสาม และอยากทำมาตรา สามสิบเก้า โดยเลือกโรงพยาบาลจุฬาต่อจะได้หรือไม่ครับ เอ่อถ้ายื่นขอรับบำนาญนะครับ ขอรับบำนาญ แล้วจะเข้ามาตรา สามสิบเก้า ด้วยเนี่ยทำไม่ได้นะครับ คือเงื่อนไขของการได้สิทธิประโยชน์บำนาญชราภาพเนี่ยมันมีเงื่อนไขอยู่ที่ว่า หนึ่ง คุณจะ ต้องไม่เป็นผู้ประกันตนนะครับ หมายความว่าคุณจะต้องไม่สังกัดมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า อยู่เลย สอง นะครับ คุณต้องอายุครบนะ ห้าสิบห้า ปีนะครับ หรืออายุครบตามกำหนดเนี่ย ห้าสิบห้า ปี สี่ เอ่อ สาม นะครับ คุณจะต้องส่งเงินสมทบ ครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ งวด สาม สิ่งนี้เข้าเงื่อนไขได้บำนาญชราภาพ คราวนี้เมื่อใดก็ตามที่เรานะครับ สมมุติรับบำนาญมาแล้วนะครับ เริ่มเดือนแรกเดือนสอง เดือนสาม เดือนสี่ แล้วเกิดไปเข้ามาตรา สามสิบเก้า ในเดือนที่ห้า อย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าช่วง ที่ลาออกจากงานมันจะมีแก็ปหกเดือน ซึ่งสามารถที่จะเข้าไปมาตรา สามสิบเก้า ได้ มาตราส่งตัวเองอะนะครับ ประกันสังคมส่งตัวเอง เมื่อใดก็ตามที่คุณไปส่งมาตรา สามสิบเก้า ปุ๊บ บำนาญที่เคยได้รับเนี่ยจะหยุดก่อน นะครับ หยุดก่อน ไม่หายไปไหนนะ มันจะหยุด แล้วมันก็จะไม่ให้นะครับ มันจะให้อีกทีตอนคุณออกจากมาตรา สามสิบเก้า แล้วก็ยื่นขอรับ บำนาญนะครับ กลับ เข้าไปขอรับบำนาญ อันนี้ก็จะได้ตามปกติอีกรอบหนึ่ง เพราะฉะนั้น จะได้พร้อมกันเนี่ยไม่ได้นะครับ มันเป็นไปไม่ได้เด็ดขาด เพราะนั้น สิ่งที่เราต้องดูนะครับ และถามว่าถ้าจะเลือกกันเลือกยังไง เลือกให้ไม่ได้จริงๆ สิ่งที่เราต้องดูก่อนเลยหนึ่ง เราเป็นคนที่ใช้สิทธิ ประกันสังคมน่ะ มาตรา สามสิบเก้า เนี่ยนะครับ หรือเปล่า หรือใช้สิทธิ์เจ็บป่วย มากน้อยขนาดไหน สมมุติถ้ามองว่าเฮ้ยบำนาญเนี่ย คำนวณแล้วได้บำนาญประมาณ ไม่กี่พันสมมตินะไม่กี่พัน ถ้าเทียบเท่ากับถ้าเราเข้ามาตรา สามสิบเก้า และใช้สิทธิ์รักษา ค่ารักษา จากมาตรา สามสิบเก้า เฮ้ย มาตรา สามสิบเก้า โอเคกว่านะ เพราะเรารักษาต่อครั้งต่อเดือนเนี่ยก็หลายพันและมันเกินบำนาญที่จะได้แล้ว ถ้าคุณมองมุมนี้แสดงว่าโอเค ส่งมาตราสามสิบเก้าต่อเนี่ยเป็นประโยชน์กว่า และอีกคำถามหนึ่งแล้วเข้ามาตราสามสิบเก้าเนี่ยจะเลือกโรงพยาบาลได้ไหม ติดต่อประกันสังคมได้เลยนะครับ แล้วก็บอกว่าขอเลือกโรงพยาบาล ตอนที่มาตราสามสิบสามนะครับเข้าขอเลือกโรงพยาบาลนั้น คือจะเข้าโรงพยาบาลไหนได้เนี่ยมันแต่ละโรงพยาบาลมันจะมีโควต้าอยู่ คือถ้าโรงพยาบาลนั้นนะสิทธิ์มันเต็มอ่ะมันก็เข้าไม่ได้ เพราะนั้นมันต้องดูสิทธิ์อยู่ คราวนี้พอคุณออกจากมาตราสามสิบสามเนี่ยสิทธิ์มันก็จะว่าง คุณก็สามารถต่อได้เลย อันนี้ก็สามารถที่จะปรึกษาประกันสังคมได้ นั่นเท่ากับว่ามันต้องต่อเลยนะ อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไปยื่น เพราะตอนไปยื่นเนี่ยทำมาตราสามสิบเก้าเนี่ยนะครับ ยื่นเอกสารต่างๆ เพื่อสมัครเป็นมาตราสามสิบเก้า คุณสามารถสอบถามเขาได้นะ เช็คให้ได้เลยว่าถ้าจะเลือกโรงพยาบาลเนี้ยนะครับทำได้ไหมนะ เพราะนั้นพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ต้องเลือกนะครับ ว่าจะเลือกแบบไหนดีกว่ากัน ผมตัดสินใจให้ไม่ได้เลยนะ ไม่ว่าใครจะมาถามเนี่ย เราพูดให้เห็นภาพเฉยๆว่าถ้าเกิดเลือกแบบนี้นะครับ คุณจะเป็นแบบไหน ถ้าเลือกเข้ามาตราสามสิบเก้าได้ตัวสิทธิประโยชน์ในส่วนของการรักษาพยาบาล ซึ่งเราเป็นคนที่ใช้บริการอยู่แล้วบ่อยๆ อาจจะเป็นโรคประจำตัวใช้บริการบ่อยๆอยู่แล้วอาจจะคุ้มค่าก็ได้นะครับ อันนี้ก็คุ้มกว่าก็เลือกไป แต่ทิปนิดนึงนะครับ ในเมื่อทำงานมานานเนี่ย เราก็ยื่นรับบำนาญก่อน ยื่นรับบำนาญสักสี่เดือนก็ได้นะครับ สี่ สี่ห้าเดือน เพื่อให้เวลาเราเข้ามาตราสามสิบเก้าเนี่ย เมื่อเราเข้าเนี่ยบำนาญจะหยุดและจดจำนะครับ เงินที่เงินบำนาญตัวเก่าไว้นะครับ โดยไม่ได้คำนวณของฐานมาตราสามสิบเก้า เพราะนั้นพอจดจำไว้เนี่ย เมื่อใดก็ตามที่เราไม่อยากใช้สิทธิ์มาตราสามสิบเก้า แล้วเราออก เราก็กลับมารับบำนาญเก่าที่เราเคยได้ แบบนี้ก็เป็นมุมมองหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็ลองดูนะ เลือกให้ไม่ได้จริงนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย ก่อนจากกันนะครับ ผู้ประกันตนทุกท่านนะครับ ทราบหรือไม่ว่าผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปเช็คข้อมูลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการนำส่งเงินสมทบ หรือการตรวจสอบสิทธิการรักษานะครับ ว่าอยู่โรงพยาบาลไหน อยู่สถานพยาบาลไหน หรือการขอเปลี่ยนสถานพยาบาล ประวัติสิทธิประโยชน์ทดแทน คำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพ ประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ตรวจสอบข้อมูลใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์ หรือการแจ้งประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานนะครับ และระบบทันตแพทย์ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท โก ดอท ที เอช นะครับสามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะและใครไม่รู้ว่าเราส่งงวดนะครับส่งงวดมากี่งวดส่งเงินสมทบมากี่งวดก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับเนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับในส่วนของการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพนะครับเข้าไปดูว่ามีการนำส่งนะครับมาตราสามสิบสามส่ง งวดละเท่าไหร่ส่งเงินสมทบเท่าไหร่นะครับ เข้าไปดูได้เลยแล้วก็บำเหน็จตอนนี้นะครับมันเท่าไหร่ส่วนของนายจ้างเป็นอย่างไรส่วนของลูกจ้างเป็นอย่างไร นะครับ หรือเข้าไปดูประวัติการใช้ ประโยชน์ทดแทนไม่ว่าจะเป็นกรณีว่างงานเจ็บป่วยหรือทันตกรรมก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับว่ามีการรับเงินกรณีว่างงานแล้วหรือยังวันไหนเมื่อไหร่รับกี่ครั้งแล้วนะครับ นะก็สามารถทำได้เพราะนั้น ประโยชน์พวกนี้นะครับผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้เลยนะไปสมัคร สมาชิกโดยใช้รหัสบัตรประจำตัวประชาชนของทุกๆท่านนั่นแหละนะครับแล้วก็เข้าไปดูหรือนะครับสะดวกยิ่งกว่านี้นะครับผ่านแอดไลน์ เอส เอส โอ ไทยสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้ก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้าไปเช็คได้เหมือนกันนะเข้าไปเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่านแอดไลน์นะครับของประกันสังคมนะ เช็คเงินสมทบชราภาพเหมือนกันเงินสมทบผู้ประกันตนประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาลการแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาลการเบิกสิทธิประโยชน์อื่นๆหรือจะไปดูสิทธิประโยชน์มาตราสามสาม สามเก้า สี่ศูนย์วิธีการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้ามาตราสี่สิบ การเบิกสิทธิประโยชน์ช่องทางการชำระเงินสมทบหรืองานทะเบียนและเงินสมทบมาตรการเร่งด่วนอื่นๆนะครับหน้าหน้าจอจะเป็นอย่างนี้นะนั่นเองนะครับเข้าไปดูได้เลยนะไปดูว่าเงินสมทบคุณเท่าไหร่แล้วเงินบำนาญชราภาพเท่าไหร่แล้วหรือไปเปลี่ยนโรงพยาบาลเองได้เลย นะครับ ก่อนจากกันนะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับและใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับสามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้คอมเมนต์สอบถามคอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ของท่านๆนะครับ คำถามของท่านๆจะเป็นข้อมูลที่สำคัญให้กับผู้ประกันตนคนอื่นๆนะครับได้ รับรู้รับทราบกันนะครับ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็ติดตามกันทุกๆคลิปเลยนะครับสวัสดีครับ